Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า กลับมาอีกครั้งพร้อมความสดใหม่ที่หลายคนรอคอย รถซีดานยอดนิยมของคนไทยที่ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัด ความทนทานและดีไซน์ที่เหมาะกับทุกยุคสมัย ปี สองพันยี่สิบห้า นี้โตโยต้าได้ยกระดับ Vios ให้ล้ำสมัยยิ่งกว่าเดิม ทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะการขับขี่ที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้ใช้ในชีวิตประจำวัน เริ่มจากภายนอกที่โดดเด่นด้วยดีไซน์ใหม่หมดจด เส้นสายตัวถังดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น กระจังหน้าดีไซน์สปอร์ตขนาดใหญ่ ไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์พร้อมไฟส่องกลางวันแบบเลดช่วยเพิ่มความหรูหราและปลอดภัยในเวลาเดียวกัน ด้านท้ายของรถถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่ต่อเนื่องเข้ากับตัวถัง เพิ่มความรู้สึกกว้างและมั่นคงบนท้องถนน ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบหก นิ้วให้ความลงตัวทั้งในด้านสไตล์และการยึดเกาะถนน เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสาร จะพบกับการออกแบบภายในที่ยกระดับความหรูหราและเทคโนโลยีทันสมัย วัสดุตกแต่งคุณภาพสูงถูกใช้ในทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นแผงคอนโซลที่ออกแบบให้ดูเรียบหรู หน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ใช้งานง่ายขึ้น เบาะนั่งหุ้มหนังสังเคราะห์ดีไซน์ใหม่ให้ความสบายมากขึ้นในการเดินทางไกล พื้นที่ภายในห้องโดยสารกว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลัง รองรับผู้โดยสารได้อย่างสะดวกแม้ในเส้นทางที่ยาวนาน ในส่วนของเครื่องยนต์ Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร Dual วี วี ที ไอ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหก แรงม้าและแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ปรับจูนใหม่เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับรถในระดับเดียวกัน ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้ดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้น มั่นใจในทุกโค้งและทุกพื้นถนนเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารถูกลดลงด้วยฉนวนกันเสียงรอบคัน ทำให้การขับขี่เงียบและผ่อนคลายยิ่งขึ้น โตโยต้ายังให้ความสำคัญกับระบบความปลอดภัยเช่นเคย โดย Vios สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมชุดเทคโนโลยี Toyota Safety Sense ที่รวมฟังก์ชันความปลอดภัยอัจฉริยะไว้ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัย และระบบไฟสูงอัตโนมัติช่วยให้ผู้ขับมั่นใจทุกเส้นทางไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน กล้องมองรอบทิศทางและเซ็นเซอร์ช่วยจอดที่ทำให้การขับขี่ในเมืองง่ายและปลอดภัยขึ้น นอกจากรุ่นเครื่องยนต์เบนซินแล้ว ยังมีรุ่นไฮบริดที่ใช้เทคโนโลยี Hybrid System รุ่นใหม่ล่าสุดที่ให้ทั้งความแรงและความประหยัด ด้วยการผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังรวมกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าช่วยลดการปล่อยไอเสียและให้สมรรถนะที่เหนือกว่า พร้อมโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้งแบบ Eco Normal และ Power เพื่อให้เหมาะกับสไตล์ของผู้ขับแต่ละคน การเชื่อมต่อภายในรถก็ถูกพัฒนาให้ครบครันมากขึ้น มีระบบชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายช่อง ยู เอส บี ทั้งด้านหน้าและด้านหลังรวมถึงระบบเชื่อมต่อ Wi-Fi ภายในรถที่ช่วยให้ผู้โดยสารเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ตลอดการเดินทาง ระบบเครื่องเสียง หก ลำโพงให้เสียงที่คมชัดและมีมิติ พร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซนที่ควบคุมอุณหภูมิได้แม่นยำ อีกจุดเด่นของ Vios สองพันยี่สิบห้า คือการออกแบบให้รองรับการใช้งานในชีวิตจริงได้อย่างครบถ้วน ช่องเก็บของภายในห้องโดยสารถูกจัดวางไว้อย่างชาญฉลาด ทั้งช่องเก็บขวดน้ำช่องเก็บโทรศัพท์และกล่องเก็บของตรงกลางส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างขวางพอสำหรับกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่หลายใบ เหมาะกับทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางใกล้ของครอบครัว ด้านเทคโนโลยีความสะดวกสบายโตโยต้าได้ใส่ระบบสตาร์ทรถด้วยปุ่ม Push Start ระบบกุญแจอัจฉริยะ Smart Entry และระบบเบรกมือไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชัน Auto Hold ช่วยให้ผู้ขับสะดวกขึ้นในทุกสภาพการจราจร ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันทำให้ Vios คันนี้เหมาะกับทั้งผู้ขับมือใหม่และมืออาชีพ ในภาพรวม Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า คือรถที่ผสมผสานความเรียบหรูความประหยัดและเทคโนโลยีเข้าด้วยกันอย่างลงตัว เหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถซีดานขนาดกระทัดรัดที่ใช้งานง่าย ปลอดภัยและมีคุณภาพการขับขี่ที่มั่นใจได้ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองที่การจราจรหนาแน่น หรือขับทางไกลบนถนนใหญ่ Vios ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างครบถ้วน และทั้งหมดนี้คือรีวิวของ Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า รถซีดานที่พร้อมพาคุณไปได้ไกลกว่าที่เคย หากคุณชื่นชอบรีวิวนี้และอยากติดตามข่าวสารรถใหม่ๆรีวิวรถรุ่นล่าสุดและข้อมูลที่น่าสนใจจากโลกยานยนต์ อย่าลืมกดติดตามช่อง AhsanGarage เพื่อไม่พลาดทุกคอนเทนต์ใหม่จากเรา แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ